มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้จะพาไปใส่เบ็ดเนาะ อืมเอาเตรียมเบ็ดมาหกหลังจ้า ไปใส่เบ็ดหากินจ้า มื้อนี้จะมานบ่เนาะพี่น้องเนาะ ลองไปใส่ก่อน ระยะทางไปใส่เบ็ดก็บ่ไกลจ้าพี่น้อง อยู่ นี่ละ ขอบสาเฮานี่ล่ะจ้า แต่เราไปยามมันค่อยสิบ่ไกลเนาะ มันก็บ่เป็นตาย้าน ตัวนี้ให้หลานชายมาใส่ กดขี้กระเดือน ขี้เดือนคุยซ้ำนี่จ้ะ กับผู้ติดตามไปหน่อยของเรา นั่งมองอะไรไม่เคยเห็นว่าหมาอะไร เบิ่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ด โอ้ยอยากวนอยากวนได้นี่ แต่ว่าบ่กล้าเด้ย้านถูกตี ใส่อะไรบ้าง นี่ คำอิตาเวนจะตกดินแล้วจ้า เวลาก็ประมาณห้าโมงกว่าแล้วเนาะ แต่ว่า ก็ยังแจ้งอยู่วันค่ำปานใดจ้า เมื่อวานก็ได้ตัวหนึ่งจ้าพี่น้องใส่เบ็ดได้สามหลัง ได้ตัวหนึ่งปลาคอพอบนนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็ลองว่าสิมาใส่อีกเพิ่มอีกสามหลังก็เป็นหกหลังจ้ะ ลองดูซิวันนี้จะได้ไหม มาเบิ่งพี่น้องเบิ่ง พนักงานของเรา ตรวจดูก่อน มันกินได้ไหมเพิ่นว่า มันบ่แม่นแนวกินเด้อบอกให้มันบ่เป็นแนวกิน เอามา ใส่อีก อย่าเหยียบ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  ไม่ใช่เนาะของเล่นนั่นนี่ โอ้ยเพิ่นมักหมาเพิ่นเนี่ย อ่ะๆมันจะบ่แล้วมันจะค่ำก่อนนี่ เดี๋ยว จักหน่อยมื้อจักหน่อยเขามายาม บ่ได้ใส่อยู่สิยามแล้วบัดนี้อ้าว บักน้อยๆถอยออกเบิ่งดู อืม อืม กลัวนี่แหละเนาะ ไปยามเบ็ดมื้อคืน ได้มาตัวหนึ่งจ้า ใส่เบ็ดหกหลังได้มาหนึ่งตัว ฝนตกเมื่อคืนจ้าพี่น้อง ได้ตัวเดียวก็พอแล้วเนาะ ดีแล้ว ดีแล้วที่ได้จ้า ไม่ได้ได้ตัวหนึ่งก็พอแล้วจ้า เฮ็ดหยังน้อกินเนาะบัดนี้เนาะ จำนี้นะจ้า